กลับแต่เราไม่รู้ว่าเราต้องกลับไปยังไงเรา จะต้องกลับไปที่ไหนเราไม่รู้จุดหมายเราแต่เรารู้ว่าเป็นสถานที่ที่เราจากมาอะไรเงี้ยค่ะ น้องบอกว่ามันเป็นอาการเดียวกันยายหนูก็เป็นมากเลยอาการเนี้ยแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงอยู่นะคะบางทีเหมือนที่ดิฉันเคยพูดที่บอกว่า 2-3 วันที่บอกว่าเฮ้ยเบื่อแล้วว่าอยากกลับแล้วอยากเบื่อแล้วไม่อยากอยู่ในโลกแล้วเบื่อโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่านั่นแหละเมื่อมันคิดเนี่ยเรารู้นะว่าเราคิดอะไรเราจะตามดูแล้วเราจะตามพิจารณาว่าเฮ้ยมันเป็นทำไมเป็นแบบนี้วะทำไมอาการมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยไปถามน้องน้องว่าเป็นแบบเดียวกันยายหรือว่าเรามาจากที่ที่เดียวกันว่าเราคิดถึงสถานที่ไกลแต่เราไม่รู้คือความคิดแบบเนี้ยมันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกลึกๆค่ะมันไม่สามารถคิดขึ้นมาได้ในการคิดถึงที่ที่หนึ่งโดยที่น้ำตาจะไหลออกมาโดยการที่มันต้องคิดถึงแบบเราต้องผูกพันกับสิ่งนั้นมากๆมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา เนี่ยแหละ ปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งมันจะวนมันจะเป็น step อะค่ะมันจะเป็น step ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปในการพิจารณามันจะไม่กลัวนะคะมันจะไม่กลัวการพิจารณาความตายมันจะไม่กลัวการพิจารณา สิ่งที่เข้ามากระทบน่ะเอาง่ายๆนั่นแหละ เหมือน ดิฉันไปฟังหลวงปู่ พระมหาวรพจน์ท่านพูดนะคะ ท่านบอกว่าการคนที่พิจารณาคนที่ปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยที่เขาแบบ อยาก ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอยากปฏิบัติแล้วบรรลุอะไรเงี้ยท่านบอกว่า เมื่อคนเราไปปฏิบัติไปแล้วเนี่ยที่บอกว่านิพพานมันอยู่ที่ใจท่านบอกว่าถ้าใจมันหลุดน่ะคือมันไม่ยึดมั่นมันไม่ยึดถือมันไม่แสวงหาสิ่งภายนอกเข้ามาแล้วมันมีความสุขในใจอะค่ะท่านบอกว่านั่นคือนิพพานแล้วอันนี้ของพระมหาวรพจน์ท่านพูดนะคะดิฉันไปฟัง ดิฉันนั้นพิจารณาดิฉันก็บอกว่าก็ใช่ของท่านเนาะถ้าเราไม่ยึดกับภายนอกและ อยู่กับตัวเองอยู่กับใจตัวเองดูใจตัวเองดูเข้าไปลึกๆมันจะเห็นอะไรหลายอย่างมากเลยมันจะได้คำตอบอะไรหลายๆอย่างมากเลย ท่านอาจจะฟังดิฉันท่านอาจจะงงๆนะแต่ว่าถ้าท่านปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งจนท่านดูใจตัวเองได้แล้วเนี่ย ท่านจะมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองไม่ต้องคุยกับใครก็สุขต่อให้คุยกับใครก็แค่ผ่านหูไป อยู่กับต้นไม้ใบหญ้าอยู่กับ ไร่กับนาอยู่กับอะไรก็ตามมันจะเป็น เมื่อจิตมันละเอียดมันสัมผัสได้ในสิ่งนั้นนะคะมันจะรู้สึกมันมีสุขมันจะเบามันจะสุขมากเลย ก็ถ้าใครอยากรู้เป็นยังไงก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะ ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆมันจะละเอียดขึ้นค่ะท่านบอกว่ามันจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นจิตเรานะคะละเอียดขึ้นเมื่อมันละเอียดขึ้นมากๆเนี่ยเมื่อมีสมาธิมากๆเนี่ย จะรับรู้ได้ด้วยจิต อะไรก็ตามที่ท่านบอกว่ามันเป็นสมมุติที่บอกว่าตาทิพย์หูทิพย์ ตาทิพย์หูทิพย์อะไรเนี่ยท่านบอกว่ามันเป็นสิ่งเรียกที่สมมุติอันนี้ หลวงปู่สิมพูดไปฟังหลวงปู่สิมมา ท่านบอกว่าเมื่อมีสมาธิแบบมากๆขึ้นมากๆขึ้นเนี่ยจิตตั้งมั่นมากๆขึ้นเนี่ยปฏิบัติไปเนี่ย มันจะ มี หูทิพย์ตาทิพย์รับรู้ด้วยจริงๆแล้วมันไม่ใช่หูทิพย์ตาทิพย์ท่านบอกว่าเขาสมมุติชื่อขึ้นมาเรียกจริงๆแล้วมันรับรู้ด้วยจิต เหมือนที่เราไปรับรู้ว่ามองหน้าเขาแล้วรู้ว่าคนนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตอนนี้มีภาวะอารมณ์แบบนี้คนนี้ เป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ท่านบอกว่าถ้าปฏิบัติไปแล้ว ถึงจุดหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่บอกที่เขาเรียกกันหูทิพตาทิพย์เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นสัมผัสได้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วรับรู้ได้ด้วยจิต เนาะ <laughs> โอเค วันนี้มีสมาธิในการคุยนะคะก็ นั่นแหละค่ะไปพิจารณาดูเนาะคนที่อยู่หลังไมค์กับดิฉันเนี่ยที่เขามีปัญหาแล้วเข้ามาปรึกษาเนี่ยที่เข้ามาคุยกันแบบเป็นระยะระยะเนี่ย ดิฉันเมื่อดิฉันแนะนำเขาไปแล้วเนี่ยดิฉันจะพยายามถามนะว่า เป็นยังไงบ้างครับเขาคือดิฉันจะให้เขาเขียนเข้ามานะว่ามีอะไรก็เขียนเข้ามานะคะ เหมือนมีน้องคนนึงที่บอกว่าเป็นโรคทางใจที่ไม่สบายใจนั่นแหละ ก็ถามเขาวันก่อนวันโน้นเขาเขียนเข้ามาก็ถามเขาว่าเป็นยังไงบ้าง พลังใจดีขึ้นไหมเขาบอกว่าดีขึ้นนะคะพี่ รู้สึกมีพลังใจขึ้นแล้วก็ เขารู้ตัวเขาเองอะเนาะคะว่าเขาปฏิบัติไปแล้วดีแล้วเขาบอกว่าพี่เนี่ยมีผู้ชายหรือผู้หญิงไม่รู้ใกล้ๆบ้านเขาแหละ เขาเคยภาวนามาก่อนแล้วเขาบอกน้องคนนี้ว่าไม่หายหรอกโรคที่เป็นน่ะเป็นโรคกรรมโรคเวรอะไรอย่างเงี้ย เป็นโรคที่บอกว่าเขาเป็นโรคกลัว เป็นโรคกลัวกับภาวะภายนอกค่ะที่บางคนบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าคะดิฉันไม่แน่ใจนะที่มีพี่บางคนบอกว่ามันจะเป็นโรคซึมเศร้าค่ะคุณนาถพี่เคยไปรักษาอะไรเงี้ย อากาศหดหู่หรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงก็เป็นสิ่งที่กระทบภายนอกเลยเป็นทำให้เราจิตเรากลัวกลัวแล้วใจจะสั่นอะไรเงี้ยแล้วมีคนคนนั้นมาบอกน้องเขาว่าพี่นะ ภาวนาอยู่พระคาถานี่นะไม่หายหรอกเราไม่หายหรอกเรา แค่บรรเทาได้เฉยไม่หายหรอกอะไรเงี้ย หมายถึงจะบอกน้องคนนั้นบอกน้องว่าต่อให้เธอปฏิบัติไปยังไงเธอก็ไม่หายหรอกอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าพี่เนี่ยเหมือนเขารู้หมดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพูดเหมือนเขารู้เขาเข้าใจหมดเลยดิฉันบอกว่าเขาไม่เข้าใจหรอกค่ะ ถ้าเขาเข้าใจนะถ้าเขาบอกว่าเขาปฏิบัติจริงนะ เขาจะต้องมีจิตเมตตาเมื่อเห็นคนมีทุกข์เนี่ยเขาต้องบอกว่า ภาวนาไปเหอะเดี๋ยวจิตเรามีพลังเข้มแข็งขึ้นเราก็จะเลิกกลัวสิ่งที่เราเป็นเราก็จะหาย มันอยู่ที่ใจอะค่ะทุกอย่างอยู่ที่ใจหมดเลยขอบอกเลยนะคะทุกอย่างอยู่ที่ใจในการตั้งมั่นในการทำในการปฏิบัติ ในการที่จะหาย อยากเป็นอะไรก็บอกตัวเองว่าหายหายฉันจะหายฉันจะเข้มแข็งฉันจะมีกำลังใจที่ดีอะไรอย่างเงี้ยสะกดจิตตัวเองไว้นะคะ ดิฉันบอกว่าเขาไม่ปฏิบัติจริงหรอกถ้าเขาปฏิบัติจริงเขาต้องมีฐานในการเมตตาคนอื่นเห็นคนอื่นมีทุกข์ต้องบอกให้ต้องให้กำลังใจเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ทำไปเถอะเดี๋ยวเราก็หายเราก็ดีขึ้นเมื่อจิตใจเราดีทุกอย่างก็ดีขึ้นร่างกายดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็เลยบอกน้องเขาไปอย่างนั้นนะบอกว่าไปพิจารณาดูเอานะว่าคนที่พูดกับเรากับสิ่งที่พี่บอกเราเนี่ยอะไรคือความจริงดิฉันพูดอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าเธอเป็นโรคเวรโรคกรรมไม่หายหรอก มันเป็นโรคทางใจอะค่ะมันหายได้อยู่แล้วล่ะถ้าคุณมีพลังใจที่ดี อะไรอย่างเงี้ย ดิฉันเชื่ออย่างนั้นนะดิฉันเชื่อว่าเมื่อเราดึงพลังงานบุญมาตลอด อะไรล่ะจะมาอยู่กับเราเราก็มีบุญกุศลแสงบุญแสงกุศลอยู่กับเรา พลังงานบุญอยู่กับเรา นี่แหละดิฉันก็เลยว่าน้องไปพิจารณาดูนะคะคือเรากลัวเขาไขว้เขวในสิ่งที่คนอื่นบอกว่า ไม่ต้องทำหรอกเฮ้ยทำไปก็ไม่เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะค่ะมันต้องมีเมตตาเป็นฐานสิคนปฏิบัติมันต้องมีเมตตาเป็นฐานเห็นคนอื่นทุกข์แล้วก็อยากให้เขาพ้นทุกข์เมื่อคนอื่นสุขเราก็อยากให้เขาสุขเหมือนดิฉันบอกหลายๆท่านเนี่ยเวลาเขาปฏิบัติแล้วดีขึ้นนี่บอก ดีใจแฮะที่ กายวาจาใจเรามีประโยชน์แก่คนอื่นคนอื่นเห็นเราฟังเราแล้วมีความสุขมีการ ดีขึ้นปฏิบัติแล้วดีขึ้นเนี่ยเราดีใจกับเขาเมื่อเขามีสุขเราก็มีสุขเราก็อยากให้เขาสุขยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ก่อนดิฉันไม่เข้าใจหรอกค่ะไอ้คำเนี้ยมันไม่ลึกซึ้งมันไม่อยู่ในใจมันไม่กินใจแต่ถ้าเมื่อมันปฏิบัติแล้วเนี่ยเราใช้กายสังขารดวงจิตดวงเนี้ยมีประโยชน์กับผู้อื่นเนี่ยเวลาเขาปฏิบัติตามที่เราแนะนำไปแล้วเนี่ยเขามาเล่าให้เราฟังเนี่ย เราเข้าใจแล้วว่าอ๋อ ไอ้คำเนี้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นี่เองมันอยู่ในจิตแบบนี้นี่เองมันซึ้งเข้าไปในจิตแบบนี้นี่เองมันเป็นแบบนั้นจริงๆถ้าใครที่ปวารณาตัวเป็นประโยชน์ ต่อสามไตรแดนโลกธาตุท่านปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งท่านจะมีความรู้สึกเหมือนที่ดิฉันเป็นท่านจะมีฐานในการ ท่านจะมีฐานของจิต เป็นเมตตาเมื่อเมตตาเนี่ยอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นไปลองพิจารณาดูนะถ้าใครตั้งจิตแบบนั้นในการปฏิบัตินะคะ โอเคก็มีนะคะหลายๆท่านเนาะ ปฏิบัติไปเรื่อยๆเนาะก็ ของน้องคนอังกฤษก็เห็นผลดีขึ้นนะคะก็ดิฉันก็พยายามจะคุยนะถ้าใครที่มีปัญหาเราก็พยายามตามเคสที่เราช่วยหลังไมค์นะว่าโอเคไหมดีขึ้นไหม มันมีปัญหาอะไรใหม่ๆเข้ามาสมมุติว่าเราบอกไปแบบนี้มันจะมีอะไรเข้ามาใหม่ๆแล้วก็บอกว่าลองแบบนี้ดูนะคะกล่าวแบบนี้ดูนะคะอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันมีประโยชน์แค่คนสองคนดิฉันก็ภูมิใจแล้วค่ะที่เขาเชื่อเรานะคะที่เขาแบบปฏิบัติไปแล้วแบบดีแล้วก็หรือว่า ทำสิ่ง ดิฉันจะเน้นให้เขาเมตตากับสิ่งที่อยู่ในตัวเขานะแล้วก็ให้เขาได้รับบุญกุศลและออกไปจากตัวเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไม่รู้เราไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรที่จะไปไล่เขาเนาะก็แผ่เมตตาให้เขาไปนะคะถ้าใคร มีความรู้สึกมีฝันมีอะไรอะไรก็ตามที่เขาตามเราอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยก็เน้นแผ่เมตตานะเรา ไม่สามารถไปนั่นถ้าเรายิ่งไปขับเขาเนี่ยไปไล่ไปอะไรเงี้ยเราก็สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันนะคะฉะนั้นก็ นั่นแหละค่ะ เน้นแผ่เมตตาแผ่บุญกุศลให้เขาตลอดถ้าใครที่อยู่ในเคสหนักๆก็ ภาวนาตลอดทุกครั้งที่จิตระลึกได้จะเห็นผลเร็วมากเลยถ้าใคร ที่อยู่ในเคสหนักๆนะ ไปลองทำดูนะคะถ้าใครอยู่ในเคสหนักๆก็ กินเดินนั่งนอนไปนู่นมานี่ภาวนาตลอดจะเห็นผลเพราะว่า บุญกุศลที่เราได้รับตลอดเวลาที่เราภาวนาเนี่ยเราก็ส่งแผ่ให้เขาไปแผ่ให้เขาไปแผ่ให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองนะคะอยู่ที่ว่าใครทำกรรมมากน้อยหนักเบาอะไรมา อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ไปพิจารณาดูเนาะ วันนี้จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังโอ้สุดท้ายแหละสุดท้ายแหละ เรื่องยมทูต <laughs> คุณคนหนึ่งมาเขียนเมื่อ ช่วงเข้าช่วงนิทานนะคะนิทานโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เรื่องยมทูตมีคุณคนหนึ่งมาเขียนคอมเมนต์เมื่อเช้านี่สดๆร้อนๆเลย บอกว่าเขาฝันเห็นมี เขาฝันหรือภรรยาเขาฝันไม่รู้เห็นคนมาที่บ้านแล้วก็ เหมือนจะมารับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และทีเนี้ย เขาก็เลยยื่นกระดาษแผ่นนั้นให้ว่าให้คุณอธิษฐานแบบนี้นะจะได้ไม่เอาจะได้คุณจะได้ต่ออายุในการภาวนาปฏิบัติไปต่อ โอเค สงบ <laughs> ร่มเย็นต้นไม้เคลื่อนไหวต้นไม้อยู่ข้างหน้าดิฉัน และทีเนี้ย จะเล่าอะไรให้ฟัง แม่ดิฉันเนี่ยคือบ้านเราน่ะบ้านดิฉันน่ะเป็นคนทุกคนมีเซนส์หมดเลยค่ะไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นคนมีเซนส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อแม่ น้องนุ่งพี่ชายอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่มีเซนส์ในการบอกว่า ให้ระวังโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แม่เนี่ยจะเป็นคนที่ฝันแม่นมากเลยมีอยู่ ครั้งหนึ่งอันนี้หลายปีแล้วนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่บอกว่ามีผู้ชายน่ะ2 คน คือบ้านเรามีรั้วนะคะมีรั้วหน้าบ้านอะไรเงี้ย มีผู้ชาย2 คนเดินมาหน้าบ้านแล้วทีเนี้ยเขาก็มาถามแม่ว่า เขายืนอยู่ตรงถนนนะคะเขาถามแม่ว่าผู้ชายคนนี้นามสกุลนี้อยู่หมู่บ้านนี้ไหมคุณเชื่อไหมเขามีสมุดนะคะเขาเป็นสมุด มันไม่ใช่สมุดแบบ ใหญ่อะไรที่เราต้องกลัวหรอกเป็นสมุดกระดาษธรรมดาเนี่ยเป็นกระดาษแบบสมุดธรรมดาเล่มบางๆนี่แม่บอก เขาถามแม่ว่าเขาเปิดสมุดแล้วเขาบอกว่ามีคนชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่หมู่บ้านนี้ไหม แม่น่ะ จิตของเขาอ่ะรู้ว่าเนี่ยคือยมทูตมาเอา ทำไมคลิปดิฉันช้าคือยมทูตมาเอาวิญญาณของจะมาเอาวิญญาณของผู้ชายคนนั้นแต่แต่งตัวปกตินะคะเหมือนคนเราปกติเลย แต่แม่บอกว่าเขาจะตัวใหญ่ๆถึกๆดำๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เหมือนรูปร่างก็เหมือนเราแต่ว่าเป็นตัวใหญ่ตัวดำไปเฉย แม่บอกว่า เขารับรู้ด้วยจิตว่าสองท่านเนี่ยเป็นยมพบาลมาเอาวิญญาณคนแม่บอกว่าอ๋อไม่มีค่ะนู่นอยู่หมู่บ้านนู้นน่ะคุณไปดูหมู่บ้านถัดไปนะมีรู้สึกว่าจะมีผู้ชายชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่อะไรเงี้ย และทีเนี้ยเขาก็โอเคเขาก็แบบพากันกลับแต่จริงๆแล้วคนที่เขามาถามน่ะ อยู่เยื้องบ้านดิฉันอยู่ตรงข้ามถนนมันอยู่ตรงกลางเนาะบ้านแม่ติดถนน บ้านแม่อยู่อย่างเงี้ยบ้านผู้ชายคนนั้นอยู่เยื้องอย่างนั้นเยื้องกันไปคือมองเห็นกันนะคะเยื้องกันนิด หลังตรง เดี๋ยวนะบ้านแม่ดิฉันก็จะมีบ้านหลังนึงตรงข้ามบ้านแม่ดิฉันและบ้านผู้ชายคนนั้นอยู่ตรงนั้นก็เยื้องกันแบบเนี้ย หลังจากนั้นแม่ก็ลืมไปแล้วความฝันเนี่ยความฝันนี่ลืมไปแล้วแต่ว่าตอนเช้ามาก็ยังมาเล่าให้พ่อฟังอยู่ว่าเนี่ยมีผู้ชายมาถามหาคน แกก็บอกชื่อไปนะแกรู้จักนะก็คือสนิทกันอะไรเงี้ย คนนี้นามสกุลนี้แต่แม่คุยกับพ่อนะ บอกว่าสงสัยเขามาเอาวิญญาณหรือเปล่าเนี่ย ฉันฝันแบบนี้สงสัยเขามาเอาวิญญาณผู้ชายคนนั้นหรือเปล่าเป็นยมทูตแน่ๆเลยหรือว่าเขาจะเสียชีวิต แต่ว่าสงสัยยังไม่เสียหรอกเพราะว่าฉันนะโกหกเขาไปว่าอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย เขาก็ไม่เสียนะคะเขาก็อยู่มาเป็นปีนะ จนเลยมาปีนึงและทีเนี้ยผู้ชายคนนั้นนะคุณ เขานอนไหลตายไปเลยอ่ะนอนคือนอนหลับแล้วก็แบบเสียไปเลยอ่ะ โดยที่แบบ ขนาดแฟนเขานอนข้างๆเนี่ยเขาแบบถ้าดิฉันจำได้เขาว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลยนะคือได้ยินไม่ได้ยินคำว่าเออหรือเปล่าไม่รู้เหมือนคนจะขาดนะคะเหมือนคนจะขาดใจอ่ะ และทีเนี้ย ก็คือก่อนหน้านั้นแกไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรเลยนะแม่ก็เลยบอกว่าตอนที่พี่คนนั้นเสียแม่ก็เลยบอกว่าอ๋อ นี่ไง ที่เขามาถามมันนั้นน่ะ <laughs> ที่เขามาถามมันนั้นแล้วแม่โกหกเขานะว่าเขาอยู่อีกหมู่บ้านนึงอ่ะ เขาคงมาตามเจอแล้วคือถัดมาเลยค่ะ คือในปีถัดมาเลยแกก็เสียอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วในโลกของวิญญาณนะมันอาจจะเป็นแค่เสี้ยววินาทีนะเขาอาจจะเดินไปหาในบ้านหมู่บ้านนั้นแล้ว ก็กลับมาก็คือไม่เจอแล้วก็เลยก็คงจะกลับมาหมู่บ้านเดิมว่ามันต้องอยู่หมู่บ้านนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย ถ้าในโลกวิญญาณคงจะเป็นเสี้ยววินาทีในการเดินในการกลับมาเอาเขาแต่ว่าในโลกของมนุษย์มันก็เป็นปีอะค่ะ และทีนี้แม่ก็มาเล่าให้เราฟังอะนะคือแม่แกก็เชื่อเพราะว่าแกนะ จะฝันเห็นพวก ท่านเหล่านี้ เป็นระยะระยะถ้าสมมติว่าเขาจะมาเอาใครในที่แบบหมู่บ้านนะก็จะฝันเห็นประมาณเนี้ย มันมาตรงกับพี่คนเมื่อเช้านี่แหละที่เราเขาฝันเขาบอกว่าอาจจะ เป็นท่านยมทูตมาเอาจิตเขาหรือมาเอา จิตเขาไปหรือเปล่าเขาอาจจะหมดอายุขัยหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนท่านให้เขียนในกระดาษว่าให้อธิษฐานแบบนี้นะคุณจะอยู่มีชีวิตอยู่ต่อไปในการทำบุญทำกุศลอะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วน้องสาวเดี๋ยวจะเล่าเคสน้องสาวให้ฟังน้องสาวบอกว่ายายหนูเคยเจอนะ อันนี้ก็เป็นนิทานนะฟังสนุกสนุก มีพี่คนหนึ่งเป็นพี่ที่ออฟฟิศนะคะเขาทำฝ่ายด้านคอมพิวเตอร์ด้านช่าง แกเป็นสิงชอบ ดื่มแกเป็นสิงชอบดื่มและทีเนี้ยตอนที่แกเสียแกอายุน่าจะ36 37ยังไม่แก่เลย คือเป็นโรคตับนะคะ แล้วทีเนี้ยน้องบอกว่าตอนที่ ก่อนที่เขาจะป่วยเนี่ย ก็คุยกันเรื่องพระแหละเพราะว่าพี่คนนี้เขานับถือเขามีหลวงปู่ดู ที่เป็นองค์อะค่ะองค์ขนาดกลางน่ะและทีเนี้ยเขาก็ถ่ายรูปมาให้น้องดูว่าเนี่ย พี่บูชาหลวงปู่ดูอยู่พี่นับถือท่านอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหรียญมีเหรียญผ้าผงอะไรด้วยนะคะ และทีเนี้ย เมื่อเขารู้ว่าน้องนับถืออะไรเงี้ยเขาก็เลยมาเล่ากันมาพูดถึงเรื่องทางธรรมกันเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องคำสอนเรื่องอะไรเงี้ย และทีเนี้ยพี่เขาก็จะหลังจากนั้นเขาป่วยกระทันหัน นอนโรงพยาบาล น่าจะสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาก็เสียแต่ว่าก่อนที่เขาจะเสียเนี่ยน้องสาวไปเยี่ยมเขานะไปเยี่ยมเขาแต่ว่าเขาไม่รู้สึกตัวแล้วตอนนั้น เขาก็เสียแล้วเนี่ยวันที่เสียน่ะเหมือนเขาอะติดอยู่จิตพี่เขาติดอยู่กับงานนะคนทำงานก็จะห่วงงานห่วงการอะไรของตัวเองอะไรเงี้ย เขา น้องบอกว่าในความฝันน่ะน้องนั่งอยู่ที่โต๊ะและทีเนี้ยเหมือนเห็นพี่คนเนี้ยเดินเข้ามา แต่ว่ามีผู้ชายสองคนขนาบข้างคือจับแขนทั้งสองข้างเลยนะคะไม่ปล่อยเลยนะจับแขนทั้งสองข้างเลยแล้วทีเนี้ยผู้ชายสองคนน่ะใส่สูทเลยนะยายน้องพูดอย่างเงี้ยนะใส่สูทแต่งตัวดีแบบ ยังหล่อเลยแบบ ยังหล่อเลยแต่ว่าตัวใหญ่ผิดมนุษย์ปกติเราสูงอะค่ะสูงหน้าตาดีหล่อ คือเขาจะทำให้เราเห็นแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะ สูงหน้าตาดีหล่อแต่ว่าเป็นคนตัวแบบ คนร่างใหญ่อะเหมือนหุ่นฝรั่งอะค่ะเหมือนหุ่นฝรั่งแต่ว่า ใส่สูททั้ง ใส่สูทเสื้อนี่ใส่สูทแล้วก็กางเกงนี่ก็แบบอย่างสวยงามเลยเป็นกางเกงแบบเหมือนคนทำงานอะ แล้วทีเนี้ยเนาะพี่เขามาน้องเขาเนี่ยเห็นหน้าเห็นตาชัดมากเลยทั้งสามท่านที่มาแล้วทีเนี้ยน้องว่าจะถามพี่เขาเหมือนแบบเหมือนอ้าปากถามมันแหละแต่รู้ว่าแต่จิตเราอะรู้ว่าเขาเสียแล้วแล้วเขาคงมาลาเราทีเนี้ย หลังจากที่เหมือนเราแบบมองหน้ากันแล้วทีเนี้ยภาพมันก็หายแวบไปเลยน้องก็บอกว่าโอ๊ยพี่ หนูอะว่าพี่เขาต้องมาลาหนูแน่เลยเพราะว่ามีคนน่ะหนูเห็นน่ะน่าจะเป็นยมทูตมารับวิญญาณของเขาไปเพราะว่า เขา พี่คนเนี้ยเขาสนิทกับน้องสาวเขาเป็นสายธรรมะเหมือนกันเขาก็เลยแบบ เหมือนมีจิตผูกพันกันนะคะก็เลยแบบมาลาเป็นครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ย นี่แหละ ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังเห็นพี่คนนั้นมาเขียนเรื่องยมทูตก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่าถ้าคนเราเมื่อมันถึงอายุไขของเราจริงๆเนี่ยจะมีคนมารับเราไปแต่ถ้าเราไม่ถึงอายุไขเราก็จะตกภูมิเป็นวิญญาณสัมภเวสีเราก็จะล่องลอยไปไม่ได้มีคนมารับดวงจิตดวงวิญญาณเราไปณสถานที่ที่เรานั่นนะคะที่เราไปพิจารณา เรื่องอะไรก็ว่าไป นั่นแหละ ประมาณนี้เนาะโอเคยาวมากเลยก็อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่ทุกท่านนะคะเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าเรื่องใหม่ๆให้ฟังเนาะก็ ไปพิจารณาดูนะคะอะไรที่มีประโยชน์อะไรที่ไม่มีประโยชน์ก็ฟังสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปนะ เราก็ อยากให้หลายๆท่านประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งหวังสิ่งที่ตั้งมั่นนะถ้าใครมาปฏิบัติใหม่ๆก็นั่นแหละค่ะ ให้ทำแบบที่เราแนะนำเนาะ ท่านจะ ลอยลมติดลมบนแล้วก็ไม่เบื่อไม่หน่ายไม่มีคิดที่จะ ล้มเลิกการปฏิบัติเพราะต่อให้ล้มเลิกไป การงานอะไรก็ตามทางโลกเราก็ต้องทำถ้าเราไม่ทำทางธรรมเลยเนี่ยก็จะได้แต่ทางโลกทางโลกทางโลกเข้ามาจวบจน อายุไขเราอะไรเงี้ยก็ปฏิบัติควบคู่กันไปไม่คิดซะว่าสิ่งที่ดีฉันสะสมไว้ตอนบุญบารมีสะสมไว้ตอนลาโลกไปอะไรเงี้ยสิ่งนี้แหละที่ติดตัวไปได้เงินทองเสื้อผ้าเอาติดไปไม่ได้เลยจิตมันไม่เคยตายเนาะมันก็จะวนไปวนมาวนไปวนมาถ้าเราปฏิบัติได้มันก็จะ ไม่ต้องวนแล้วก็ได้อาจจะไป สู่โน่นแล้วก็ได้เราไม่ต้องมาวนกลับมาเป็นมนุษย์กลับเป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งมั่นเพียรเอานะอธิบายพยายามจะอธิบายให้เข้าใจนะคะตั้งมั่นแล้วก็เพียรเอา คนเราเมื่อมันมีความตั้งมั่นมีจิต ในการ ตั้งมั่นตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ทำมันจะไม่ล้ม มันจะแน่นอยู่แล้วมันจะแน่นเมื่อปฏิบัติ ได้ฐานแล้ว มันจะแน่นมันจะมั่นคงมันจะไม่แบบ เอ็นไปซ้ายเอ็นไปขวาหรือว่าล้มลงไปเลยอะไรเงี้ย โอเควันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะดิฉันขอ ให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตั้งหวังคาดหวังในทั้งเรื่องทางโลกและก็ทางธรรมเนาะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ